สวัสดีครับกลับไปอีกแล้วนะครับกับเย็นนี้กินอะไรดีผม Mr. Tour นะครับวันนี้เรามีนี่เลยหอยบิด หอยบิดก็ตอนนี้ก็ มีเยอะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภูเก็ตนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เคยเห็นกันไหม ทำไมถึงชื่อหอยบิดนะเหรอผมว่าน่าจะมาจากรูปทรงมันอ่ะ เนี่ย พอแกะมาปุ๊บนี่อันนี้ต้มมาแล้วนะ แกะเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเหมือนประมาณว่าหอยแมงภู่ผสมพันธุ์กับหอยแครง มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่านะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มา เลยดีกว่าหอยบิดนี่ตัวใหญ่ๆแล้วเราก็มีกับ กินกับผักชี แบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู แล้วก็นี่มีนี่ขนมจีน ขนมจีนนิดนึงนิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียวพอ ใส่แบบนี้ ครับ นี่มะนาวบีบไปนิดนึงเดี๋ยวขึ้นมาก่อน โอ้ยลวกลวกลวก นี่ นิดนึง แล้วก็นี่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดลงไป ราดลงไปราดลงไป แบบนี้โอ้ กินแล้วนะ อร่อย เฮ้ย อยาก หน้าตา เป็น ระหว่างหอยแครงกับหอยแมงภู่ผสมพันธุ์กันแล้ว รสชาติก็คือ เหมือนกันเลยหอยแครงหอยแมงภู่ ผสมกัน อารมณ์เหมือนกิน หอยแครงแต่ว่าเหนียวเหนียวหน่อยอ่ะ เดี๋ยวทำอีกคำแล้วกัน แน่ ใส่อย่างเงี้ย อ๋อเริ่มผักชีเริ่มผักชี ใส่หน่อย แน่มะนาว นี่ นิดนึง ไป นี่ จิ้มซีฟู้ดใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ อืม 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 ทำเนื้อตัวไม่ทันใจแล้วแหละ ต้องอย่างเงี้ยนะลอยอย่างเงี้ยเลย อืม อืม อ่า เนี่ย อ่า อย่างนี้เลย อืม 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 เทเลยดีกว่า เออ อืม อ้าย เอาเลยเน้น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  เออ อืม เร็วเร็วเร็วอืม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  อืม ยอด ปัง อืม อ่า แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้ามาภูเก็ตตอนนี้นะเนี่ยแนะนำให้กินหอยตัวนี้ อืม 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 สดมาก อืม ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะ อืม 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 เนื้อหวานมากของทะเลเนี่ยถ้าว่า สดๆนี่ยังไงก็อร่อย อืม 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 อ๋อ อืม แบบนี้เขาเรียกยกซดยกซด อืม ฉ่ำทุกตัว อืม เลยตัวใหญ่ๆเลย อืม อืม อ๋อ อืม อ่า อืมนี่ที่ตัวเขาก็จะมีแบบเหมือนหอยแมงภู่เลยนะ นี่เห็นไหม แข็งแข็ง ดูดิ เด้งเลยเด้งเลยอืม ตัวนี้เราเลย สดกว่านี้ก็กินดิบแล้ว เด็ดจริงๆ ถ้าไปซื้อนะ มันจะมาตัวแบบนี้ แกะไม่ออกก็เอาไปต้มก่อน พอต้มไปสักพักหนึ่ง เปลือกเขาจะอ้าเอง อ้าออกมาเป็นอย่างนี้เลย เราก็ได้เนื้อข้างในมา ปั๊บ นี่หน้าตามันหอยเลย หอยแครง หอยบิดที่ได้มาเนี่ยผมซื้อมานะไม่ได้ไปหาเอง ดูดิ ซื้อมา ที่นี่เขาขาย3 กิโล 100ที่ภูเก็ตนะ ที่อื่นผมไม่รู้จริง อย่าลืมนะหอยบิด ราคาไม่แพง รสชาติโอเค อยากให้ลอง กล้องอาจจะมืดไปหน่อยนะดูไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันกลางคืนแล้วอะถ่ายกลางคืน แสงก็ไม่มีก็ใช้ ไฟห้องปกติ เดี๋ยวรอให้ได้ 1,000 ซับแล้วจะซื้อแบบว่า ไฟดีๆมาติดจะได้เห็นกันชัดๆ คนที่ดูอยู่นะ ต้องไปบอกเพื่อนให้มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จะขอบคุณมากเลย ผมไม่รู้ว่า ฤดูอื่นมันจะมีไหมนะตอนเนี้ย มันเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าพรรษาหน้าฝนแล้วอ่ะตอนเนี้ย หอยเนี้ยขายเยอะมากเลย เด้งเลยอ่ะ มันเด้งเลยอ่ะ มันเอาไปทำได้หลายอย่างนะหอยเนี่ยเอาไปแกงก็ได้นะเหมือนเขาเอาไปแกงกันอ่ะแกงใส่กะทิอ่ะ เดี๋ยวผมชอบกินแบบนี้มากกว่า มันรู้ถึงแบบ รู้สึกถึงความสดอ่ะ ใช่ป่ะ เหมือนเขาเอาขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ เราต้องกินเลยไง อันนี้ถ้าสดกว่านี้ก็นั่นแหละ ลงมากินในทะเลแล้ว ดู โอ้ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ คลิปหน้าอยากดูกินอะไร เม้นมาบอกได้เลยเดี๋ยวกินให้ดูบ๊ายบาย แค่แน่